200 คน 300 คน สัก1,000 คนก็ได้ เพราะมันเป็นเพจใหม่ เพจนั้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดแดง อืม
ติดแดงเลยเหรอ
แกงง
ฮะ
แกบอกติดแดงละ เดี๋ยวให้แกดูก่อน แกแก้อยู่
เพจนั้นมัน ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน
คนก่อนคือใคร คนก่อนคือใคร มีก่อนแกไหม
พี่กาด
ว้า
พี่เอกอะ
เพจเนี่ยเหรอ
พี่เอก
สร้างนานแล้วลองติดต่อเขาอีกทีครับ ให้คนก่อนยื่นให้ที ยื่นยืนยันเพจ
อ่ะสวัสดี 1,100 คนดูนะคะสวัสดี 1,100 คนดูค่ะ สวัสดี 1,100 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะถึงไหม 2,000 คน
เจ๊ทักหาเขาเลยนะเจ๊มีไลน์เขา เผื่อเขาไปยืนยันให้เรา
งวดนี้ขอเป็นสีดำค่ะงวดนี้ขอเป็นสีดำค่ะ งวดนี้ขอเป็นสีดำค่ะ คำหมากหลวงปู่พัดหมดแล้วค่ะลูกค้า เพจนั้นโดนปิดกั้นหนักมากเลยค่ะสวัสดี 1,400 คนดูค่ะ มา สวัสดี 1,500 คนดูค่ะ กดไลน์ไม่ขึ้นเดี๋ยวหนึ่งเข้าไปดูก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวหนึ่งดูแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เลยค่ะ เนาะทุกคนคนรอเลขธูปปู่ก็มี ขึ้นนะคะไลน์ขึ้นนะ สวัสดี 1,600 คนดู สวัสดี 1,800 คนดูค่ะ คิดถึงค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะเพจโดนปิดกั้นหนักมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะหนึ่งก็ทำใหม่ ปิดก็ทำใหม่ เริ่มใหม่ ได้แค่นี้แหละค่ะ เมื่อวานได้ฮานอยสามัคคีค่ะ เรียกทูปปู่สาธุด้วยนะคะ คุณปิยะนันท์ยินดีด้วยนะคะ คิดถึงมากค่ะ สวัสดีคุณจ้าจ๋านะคะ รอทูปปู่ได้เลยค่ะ งวดนี้มีแน่นอนอ่ะใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1มานะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มกดเลข1มาค่ะ สวัสดี 2,000 คนแล้วนะคะ สวัสดี 2,000 คนค่ะ แล้วหนูให้เอาพานมา แล้วเอาพานไปวางไว้ไหนวะ สวัสดี 2,000 คนค่ะ
อันเล็ก มีอันใหญ่ไหม
สวัสดี 2,000 คนนะคะ ใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยค่ะ เพจนี่ไม่ว่าหนึ่งจะทำมากี่เพจหนึ่งก็จะโดนปิดแบบนี้ตลอดเลย
ล้านทีไรเป็นทุกที
ครบล้านคนปุ๊บหนึ่งก็โดน ครบล้านคนปุ๊บหนึ่งก็โดน จนรู้สึกเฉยๆแล้วตอนเนี้ย แหวนปู่199 บาทจัดส่งฟรีค่ะแม่ แหวนปู่199 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ถ้าเป็นแบบคละนะคะหนึ่งแบบว่าแบบให้ทางร้านเลือกแบบให้ จะราคานี้ ไม่โทรตอนไลฟ์นะคะ ไม่โทรตอนไลฟ์ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเลือกแบบจะเป็นราคา299 บาท299 บาทลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ว่าจะเอาแบบไหนแต่ถ้าลูกค้าจะเอาแบบคะ199 บาท ถ้าลูกค้าจะเอาแบบคะ199 บาท ถ้าลูกค้าจะเอาแบบคะ199 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเลือกแบบมี3แบบนะคะ299 บาทลูกค้าเลือกแบบได้ ไม่ได้จับปิงปองค่ะวันนี้ CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดได้เลยค่ะเดี๋ยวแอดมิน1ไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มนะคะ วนอีกรอบได้ค่ะอยากได้อะไรสอบถามได้เลยนะคะหินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะลูกค้าเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่เคยถูกหวยเลยบูชาหินถูกหวยค่ะการันตีลูกค้าได้เงินกลับคืนไปมากกว่าค่าปี่เซียะเส้นนี้แน่นอนค่ะ ธูป159 บาทจัดส่งฟรี1ชุดได้10ชิ้นค่ะ159 บาทจัดส่งฟรี1ชุดได้10ชิ้น เหรียญปู่ค่ะลูกค้าเหรียญปู่นะคะรุ่นมหาโภคทรัพย์199 บาทจัดส่งฟรีค่ะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยค่ะ299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ตะกรุดเป็นตะกรุดของอาจารย์นะคะของอาจารย์พระอาจารย์ของพระอาจารย์กลนะคะของพระอาจารย์กลนะคะอยู่ที่ใต้นะคะคือหนึ่งจะบอกว่ามันมีไม่ถึง100ดอก พอเวลาหนึ่งไม่เปิดทุกคนก็อยากได้พอเปิดปุ๊บทุกคนก็แบบ เงียบเพราะฉะนั้นหนึ่งจะเปิดรอบเดียว499 บาทจะส่งฟรีค่ะ แป้งมีค่ะใครอยากได้แป้งนะคะพิมพ์ CF ได้เลย199 บาทไม่เอา159 บาท ใครอยากได้แป้ง159 บาทจัดส่งฟรีค่ะที่ฝาของแป้งจะมีตัวเลข3หลักอยู่แป้งเป็นแป้งมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะผู้เห็นผู้รักนะคะผู้เห็นผู้หลงค่ะ หินถูกหวย299 บาทจัดส่งฟรีค่ะกำไลปู่อนันตทรัพย์ค่ะ หนึ่งขอให้ราคานี้สัก50คนไป กำไลปู่อนันตทรัพย์ใครอยากได้พิมพ์ CF 299 บาทจัดส่งฟรี1ให้50คน ขอคนพร้อมโอนนะคะ50คนนี้ขอคนพร้อมโอนนะ ใครอยากได้1ให้50คนค่ะ5เปิดเพจใหม่ลูกค้าค่ะ ปังๆค่ะสวัสดีค่ะคุณคนบนฟ้าใครอยากได้1ให้50คนปกติ499 บาท599 บาทไม่ต้อง F ค่ะวันนี้1ให้299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ1ให้50คนค่ะใครรับพิมพ์ CF 299 ค่ะหนึ่งให้แค่50 คนกำไรอนันตทรัพย์ค่ะ ตัวพญานาคสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ทุกคนทำพิธีทั้งหมด 3 วาระทำพิธีเลิกดีทั้งหมด 3 วาระใคร CF แล้วทักไลน์ที่ 1 ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยคืนนี้เจอกันรัฐบาลไทย เดี๋ยวหนึ่งจะมาไลฟ์สดแจกแต่ก่อนจะไลฟ์สดนะคะหนึ่งขออนุญาตลงในกลุ่มก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างแนวทางทุกอย่างต้องลงในกลุ่มก่อนลูกค้าอยู่ในกลุ่มแล้วของจริงแน่นอนนะคะ ใครอยู่ในกลุ่มแล้วได้เลขแนวทางจริงแน่นอนนะคะ ใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มอยู่ข้างนอก เจอเลขปลอมหนึ่งไม่รู้ด้วยนะคะ พอเวลานั้นก็มาด่ากันเนาะว่าหนึ่งให้เลขเยอะให้เลขนั้นเลขนี่อยู่ในกลุ่มดูแนวทางในกลุ่มเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งจะให้ในกลุ่มก่อนอยู่แล้วนะคะ ใครอยากได้หนึ่งให้50 คนกำไรอนันตทรัพย์299 บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ขอคนพร้อมโอนนะคะ50 คนนี้ขอคนพร้อมโอนนะคะ50 คนนี้ขอคนพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าขา หนึ่งไม่เคยปล่อยค่ะ ราคานี้หนึ่งปกติหนึ่งปล่อย499เส้นใหญ่ไหมใหญ่ค่ะ ลูกค้า ใหญ่ค่ะ หนึ่งให้299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ แถมธูปให้ด้วยค่ะ